ไม่ต้องไปแล้วเตะบอลนะฝนตกอ่ะไอ้เหี้ยมาเล่นเซอร์นี่ ไปเตะบอลกันวะ ทำเป็นเตะบอล ขวัญยังไม่ตอบกูเลยขวัญอ่ะสวัสดีครับ กูแตกแค่นั้นแหละ ตอนจุกแล้ว โดนจุกแล้ว เมื่อกี้เขาเดินมาทางเนี้ย เขาไปไหนแล้ววะ ทำอะไรเนี่ย เอ้า เป็นอะไรมึงจะใช้ระเบิด มึงจะใช้ระเบิดเหรอ มึงจะใช้ระเบิดเหรอระเบิดในมือเป็นอะไรฮะ ระเบิดในมือมันเป็นอะไร ระเบิดแบบเก็บไว้ใช้ที่หลังก็ได้ป่ะ อุ้ย วิ่งไม่ไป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  ไปไหนแล้วนะ วิ่งไม่ไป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  วิ่งไม่ไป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  ไปไหนแล้วนะ อันแน่ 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 โอ้ย จะรีบตีไปไหนโซโห มีคนมาช่วยเหรอ ระเบิดมา โอ้ ไอ้นี่เป็นคิงนะ ไปไหนมานี่ดิ มานี่ดิ กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว ตายยาก มานี่ดิ ไม่ไหวแล้ว มา มึงมานี่ดิกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวใครอีก ไม่ไหวแล้ว ทำอะไรกันก็ไม่รู้ อันหนึ่งครับพ่อ ไปไหน ตายยาก เคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้ว มันเคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้วแค่นั้นแหละมันเคี้ยวแล้ว เร็ว ไอ้นี่ไปไหนวะไอ้นี่มันเป็นไรมันพยายามจะวิ่งเข้ามาจะใช้ระเบิดให้ได้เหรอ จะใช้ระเบิดให้ได้ใช่ไหมมึงเนี่ยฮะมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิใช้ระเบิดให้ได้ใช่ไหม ฮะ ฮะ จะใช้ระเบิดให้ได้ใช่ไหมไม่ใช้ระเบิดให้ได้ใช่ไหมฮะ มาอยู่กับลุงได้นะซื้อพวก อาวุธเนี่ย จะใช้ระเบิดให้ได้เลย ก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ กูก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ ขอบคุณซับใหม่ยินต้อนรับขอบคุณครับ ก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ อุ้ยเมาเบิ้ล เมาส์ผมมันเบิ้ลนะ เมาส์ผมเบิ้ลน่ะ หมั่งเข้าหัวหมั่งเข้าหัว เมาส์ผมเบิ้ลไอ้เหี้ยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิกขวาผมเบิ้ลคลิกขวาผมเบิ้ล ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องมาเล่นเตอร์แล้วไม่ได้แล้ว เพราะผมมันเบิ้ลอ่ะ เอา เหลือเชื่อ ไอ้นี่มันไม่เลิกลากับผมว่ะ กูไม่ไหวกับมึงเหมือนกันแหละ เรายังไงฮะมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ มันไม่เลิกลากับผมว่ะ เฮ้ย มึงมานี่ มึงมานี่แค่นั้นแหละมึงมานี่แค่นั้นแหละมึงมากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิกูไม่ไหวแล้วมึงตายยากไปแล้วกูไม่ไหวแล้วโดนกันมาบีบคอแม่งเลยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วมึงมานี่ดิ กูไม่ไหวแล้ว มึงจะปาระเบิดใส่กูให้ได้ ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วแค่นั้นแหละ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว จะปาระเบิดใส่กูอย่างเดียวเลยไปอยู่กับลุงไหม ฮะดิ้นหลุดไปเลยไปอยู่กับลุงไหม ฮะ ซื้ออาวุธเยอะๆอ่ะไปอยู่กับลุงไหมจะใช้ระเบิดอย่างเดียวเลย อยู่กับลุงไหมล่ะ ประทัดอ่ะก็ระเบิดอ่ะจะใช้อ่ะจะใช้กับกูอ่ะไปอยู่กับลุงเถอะ ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยมึงนึกว่าด่านนี้เป็น3 จังหวัดเหรอฮะ มึงจะซัดโอ้เมาเบิ้ลเมาเบิ้ล เหลือเชื่อ เหลือจะเชื่อนะ กัดไม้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  เชื่อ ไอ้นี่จะใช้ให้ได้เลยไอ้นี่จะใช้ให้ได้เลย จะใช้ให้ได้เลยเวน